สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องล้อหมุนออนทัวร์นะครับทริปนี้ก็เป็นทริปที่ เราพูดคุยกันมานานแล้ว แล้วก็จึงเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับนะฮะ ชื่อทริปว่า กระท่อมน้อยคอยรักนะฮะอันนี้ก็ จะเป็น part ที่2นะครับ เราก็มากับกลุ่มเพื่อน แก๊ง forza ทุ่งคุประชาอุทิศนะครับ นะถ้าเพื่อนๆที่รับชมอยู่แล้วอยู่โซนนี้นะครับไม่ว่าจะขับรถรุ่นอะไรก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้นะครับเผื่อไว้ขับรถเล่นกัน วันนี้นะครับเราก็ จะมาพักนะครับ เป็นบ้านพักนะครับชื่อว่า บ้านสวยริมธารนะฮะ อยู่ในเขตจังหวัดสระบุรีนะครับ นะ ตำบลชะอมนะครับนะน่าจะถูกต้องนะ ที่นี่ก็คือแบบสวยมากเลยนะครับใน Facebook นี่ผมทำการจองตั้งนานนะครับกว่าจะได้ นะฮะ ตอนนี้เราก็ เดินทางแบบใกล้ถึงแล้วนะฮะก็ทำความเร็วแบบพอประมาณนะฮะ ขับไปขับมานะฮะ ฝนฟ้านี่เริ่มมาแล้วครับ ถ้ามองดูก็จะเห็นว่า เมฆนี่เริ่มครึมๆดำๆแล้วครับ แล้วก็สรุปเลยก็คือ ไม่รอดนะฮะ ก็คือเปียกฝนนะครับคือจะถึงอยู่แล้วครับ ฝนดันตกลงมาแบบแรงมากนะฮะเนี่ยฮะเห็นเพื่อนผมจอดเก็บของแล้ว ผมเองก็ต้องจอดนะฮะ เก็บกล้องเก็บโทรศัพท์ไม่งั้นเดี๋ยวเปียกหมดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะฮะบ้านสวยริมธารนะฮะ นะให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะฮะผมบอกเลยอ่ะวิวดีมากเป็นบ้านพักก็ราคาถูกมากนะครับ ราคา800 บาทเท่านั้นเองนะครับในราคาของบ้านกระท่อมนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน
มาถึงแล้วนะครับ บ้านสวยริมธารนะครับ อยู่ในเขต ของ สระบุรีนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะครับ อันนี้ก็เป็นกัญชาครับ
ใช่
<laughs> แล้วอันนี้ก็จะหลังละประมาณ800 บาทนะครับเพื่อนๆคือแบบดีมากเลยดูน้ำด้านหน้าดิ นะ ผมเพิ่งมาถึงเลยนะครับคือก็มาแบบเปียกๆมาเลย คือด้านหน้าก็จะมีแบบชานให้เรานั่ง แล้วก็เล่นน้ำได้โซนนี้จะเป็นโซนที่น้ำค่อนข้างลึกหน่อยนะฮะ แล้วก็จะมีโซนตรงนู้นที่ตื้นหน่อยแต่ว่าเล่นน้ำที่นี่เขาจะมีห่วงยางให้เช่ามีชูชีพให้เช่านะครับ นะฮะ เข้ามาก็ นะครับ ใครอะมาแล้วเหรอ อ๋อครับ ก็ เดี๋ยวถามความคิดเห็นหน่อยบ้านเราโอเคไหมฮารูน
ฮะ
บ้านเราโอเคไหม
โอเค
มองกล้องหน่อยดิ
ฮะโอเคครับ
<laughs> สวยสวยอะ
ครับผม
แจ๋วเลยอะ
ระวังด่านนะครับผม
อันนู้นเพิ่งมา ถึง นี่รีวิวกำลังรีวิวเลยสดๆเลย มาถึงปุ๊บก็จัดเลย
นี่พาคุณหลงไอ้อาร์ตค่ะ
นี่ฮะ นี่จะเป็น ได้ไหมสตาร์ทรถเถอะ นี่ก็จะเป็นนะครับ โซน ถ่ายรูป
โอเคนะตอนนี้มาถึงแล้วนะครับโอ้โหพาหลงไปตั้ง 40 โลครับ
นะครับ ของบ้าน สวยริมธารนะครับ
โหดที
เดี๋ยวช่วยติดตามแล้วช่องเกมมิ่งนะครับเกมมิ่งโปเต้เกมมิ่งนะครับ
ไปก่อน โปเต้นะครับโปเต้นะครับ นี่ ที่พัก ไหนไหนไหนอันไหนบ้านมึงอยู่ไหน
เนี่ยของเราหมดเลยแถวหน้าเนี่ย
ไอ้หนึ่งโก
ตอนนี้ก็คือนะฮะ
ลูน
ติดกันหน่อย
แบบ
ทริปนี้มาเพื่อลูนโดยเฉพาะ
เป็นบ้านแบบดีอ่ะผมพูดไม่ถูกเลย <laughs> นะก็ดูตามวิวนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในก่อนแล้วกัน นี่ก็จะมี ด้านหน้านะครับ นะ ให้นั่งชิลๆกินกาแฟ ชมวิวด้านหน้าด้านนอกนะครับ โอเคอยู่นะ ผมว่ามัน เฟี้ยวเลยมีสไลเดอร์ด้วย ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะฮะ ชิงช้าให้นั่งนะครับในน้ำ ห้องนอนก็ พอดีพอดีคนนะเนาะนะครับราคามันไม่ได้แพงนะครับไม่ได้เดินเข้าด้านหน้าเพราะตัวเปียกทั้งตัวเลยนะฮะนี่จะมีชั้นวางให้เรานะครับ เป็นมุ้งนะครับครอบลงมาด้านล่างที่นอน ก็คือที่นอนก็พอดีตัวแหละเนาะ เอาไว้นอนนะฮะจะมีพัดลมให้นะครับห้องนี้ราคา800 บาทนะครับ ก็ได้ feel แบบกระท่อมน้อยปลายนาประมาณนี้นะฮะ นี่ก็ด้านหน้านะผมชอบห้องนี้ที่นี่มากเลยก็คือแบบว่ามันจะมีด้านหน้าให้เรานั่งด้วย นะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ บ้านหลังก็มีนะครับ บ้านหลังที่นี่นะครับ ราคามีหลายราคามากแต่อันนี้ผมจะพาไปดูบ้านส้มนะครับเขาจะมีชื่อบ้านแต่ละหลังนะฮะ ไปดูกันนะครับ นี่นะครับ บ้านสีส้มนะครับ
ถูกใจไหมคะสาว ค่ะ
นี่ก็จะเป็นห้อง ที่มีตู้เย็นพร้อมนะครับ ที่นอนแอร์นะฮะห้องน้ำในตัว นะฮะ ผมลืมบอกไปนะครับ
ยังไม่รู้เลยเขาเข้ามาเลย
กระท่อมของผมนี่จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำรวมเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำรวมของกระท่อมไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะผมได้ลองเข้าไป ฉี่มาแล้ว ผมว่าเฟี้ยวเลยอ่ะ คือสะอาดมากนะฮะอันนี้ก็คือสไลเดอร์นะครับ นี่เป็นสไลเดอร์นะฮะ มาเล่นได้หมดนะครับอยู่ห้องไหนก็มาเล่นได้ เดี๋ยวสักพักเราคงได้เล่นน้ำกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำนะครับ ไปดูห้องน้ำกัน
อาร์ตบ้านกูไหนอ่ะ
นี่ครับอยู่ห้องนี้ครับผม
เดี๋ยวนั่งกินตรงนั้นก็ได้โธ่
อะไรร่วงครับอะไรร่วง เดี๋ยวขอรีวิวก่อน นี่เป็นโซนห้องน้ำนะครับก็คือจะมีร้านค้าอยู่นี่ด้วย ร้านค้าขายทุกอย่าง อาหาร เดี๋ยวผมจะเอา เมนูแปะไว้ในนี้นะฮะว่าราคาอะไรประมาณเท่าไหร่ มีอาหารตามสั่งมีพวกเครื่องดื่ม มีขนมอะไรครบทุกอย่างในนี้เลยก็คืออารมณ์สะดวกซื้อแบบ ย่อมๆเลยนะฮะอยู่ติดกับทางนี้เลยแล้วก็เปิดขายจนถึง4 ทุ่มนะครับ อันนี้ก็ เป็นโซนถ่ายรูปต่างๆนะครับก็ นี่เป็นโซนน้ำตกนี่ก็นั่งชิงช้าเล่นได้ถ้าฝนไม่ตกคงได้มา ถ่ายรูปเล่นกันนะครับ เนี่ย นี่ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมทั้งหมดนะครับ ด้านหลังป้ายตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องน้ำแล้วกันเนาะ นะ คือเข้าห้องน้ำมาเนี่ย ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนอันนี้ก็คือกดช่วยการรักษาความสะอาดนะครับ คือห้องน้ำเนี่ย มันมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมแบบคือเขาใส่ใจมันมีกลิ่นหอมมากเลยนะฮะ ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับแต่บอกมากเลยผมว่าผมถ่ายได้แต่รูปภาพกับเสียงมันไม่สามารถเอากลิ่นเข้าไปได้คือกลิ่นในนี้มันหอมแบบ อารมณ์สมุนไพรหรืออะไรสักอย่างอ่ะกลิ่นหอมแบบไม่ใช่หอมฉุนมากหอมแบบดีๆอ่ะกลางดีนะฮะ ก็ มีให้ทั้งหมด6ห้องนะที่ผมเห็นด้วยตานะครับ น่าจะใช้ได้รวมกันหมดเลยนะฮะ นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับห้องนี้นะฮะ มี Wi-Fi ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นโถฉี่ของผู้ชายนะครับ ประมาณนี้ นี่คือมาถึงก็คือรีวิวกันสดๆเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยว เราพักผ่อนสักหน่อยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนชุดด้วยเพราะเปียกทั้งตัวเลย เดี๋ยวไงเรามา enjoy กันนะครับดูช่วงสนุกสนานช่วงปาร์ตี้ของกลุ่มเรานะครับกับที่นี่ นะครับว่าเป็นไงสนุกสนานยังไงก็ช่วยดูกันหน่อยนะทุกคนนะ โอเค
อีกหนึ่งหลงค่ะอีกหนึ่งหลงนะคะ
นี่คนนี้นะครับคนนี้ภาวนาอย่างไรฝนตกไม่ฝนตก
แม่ครัวค่ะ
เพราะว่ารถตัวเองไม่ล้าง
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศครับกลุ่มเพื่อนนะครับ พวกเราก็เพิ่งมาถึงกันนะ
ท
ริปนี้นี่
อันนี้ล้อหมุน
ถือว่า 3,000 ที่เสียไป
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ถ้ากลับ
กดไหนนะ
ไม่ว้าว เครียดเลย
ไม่จะได้มีตังค์ซื้อกันสั่นนาทีเนี่ยดูดิ
ได้พูลวิลล่าเล็กๆหลังนึง
เฮ้ยว่าแต่ว่าทริปเนี้ยไอ้ลุนเป็น man of the match ว่ะฮะ ฮะ ลุน man of the match ไหมวันเนี้ย
นะได้อยู่
โดนเท่าไหร่แล้ววันนี้
3,000
ฟ้านะครับ
3,000ที่ชาร์จแบตก็หาย
รถกับน็อตหลุด
รถก็น็อตหลุด
คันเร่งก็จะค้าง
ไม่ดี คันเร่งก็จะค้าง
small talk ก็จะพัง
ทุกอย่าง
มีจะมีอะไรอีกวะ
ขากลับจะมีอะไร
มีอะไรอีกวะ
เอารถยกไปเลยดีกว่าจ้างรถยก 2,000 กลับบ้านไปเลย กลับไปเลยกลับไปเลย
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศแบบวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะครับ ก็ทุกคนก็ happy กับทริปนี้นะครับ เดี๋ยวคงได้
เอา แม็กกินไม่ได้
เห็นบรรยากาศการเล่นน้ำแล้วก็ บรรยากาศการย่างหมูนะครับนะมีจะย่างหมูกินกันนะครับนะ ก็กินกันแบบสบายๆชิวๆนะครับ
พูดไป ออกหมดทุกอย่างเลย
โซดาให้ป๋าเลย
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
ก็ดีนะ
เสริง ม่วนๆนะครับ นี่มีทั้งนี้เขาครับเมียเอามือออกนะครับ อันนี้เป็นหม้อย่างนะครับ
เมียมีคน
อันนู้นเป็นหม้อต้มนะครับโอ้โห
ถ้ามีทั้งสองคนจะไม่รักละ
สุดยอดสุดยอด
อร่อยไหม
เดี๋ยวเรา
รอไปนึงเดี๋ยวผมไป
ตรงนี้กินกันเสร็จปุ๊บเนี่ย กินหมด2ขวดปุ๊บเดี๋ยวเราลงเล่นน้ำเลย นี่นะตอนนี้เราเบี้ยวลมก่อนเบี้ยวลมก่อน
ก็ล้างอีกแล้ว
เดี๋ยวเล่นน้ำเล่นน้ำทุกคนปะเล่นน้ำทุกคนปะ
ไอ้กูไปซื้อ
เล่นปะเล่นไหมเล่นไหม เล่นเถอะนี่แค่นี้เอง โอเค
มาไม่หมดอะไป
แล้วขอบอกนะฮะ
ฮะ
ทริปปลายปีแม่ฮ่องสอนไม่ได้ไปเลยนะครับ
โอ้
มี
เมีย
ติดของ
ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวเองไอสัตว์ในคลิปกูบอกว่าเดี๋ยวหาเมียให้เพื่อนไอสัตว์นี่เขาได้เลย
ปีใหม่ยังโสดอยู่เลย
เออ
ย่างเนื้อเลย
เขาบอกให้ต้องขอ
ไอ้เหี้ย
จังหวะไปช่วงที่จะไปทริปแม่ฮ่องสอนไม่ดีเลยต้องยกเลิกไปก่อน
เดี๋ยว อันนี้จะเป็นเชฟรูน
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปต่อแล้วหนึ่งไม่ไปไปส่งเมีย
ร้านนี้จะเป็นเชฟ
เออ
เห็นแม่งนั่งอยู่ผับกับเมีย
เออ
ไม่ใช่ น้องมันมาก็ไปนั่งรอน้องที่ถ่ายคู่กัน
ไหล
ไม่นั่งกินเบียร์3 แก้ว
เออ
สามแก้ว
กินแค่3 แก้วเพราะกลัวจะด่าแล้ว
กินให้อิ่มแหมไม่แก่แล้ว
แค่ สามแก้วเลยกี่ขวด
โค้ก2 ขวด
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเที่ยวหาย
กินแค่ได้เพราะว่ากลัวเธอด่าไง
เออเออเออ
เสียตังค์ไอ้เหี้ย
โอเค
น้องเขามา
เขายอมเสียด้วยตัวเองดีกว่า
พวกเขามานั่งอยู่นั่งเลี้ยง
คลิปนี้ต้องขอบคุณร้านตำนัวครัวบันเทิงแท้นะครับที่
นี่เป็นสปอนเซอร์นะ
สนับสนุนการเดินทางให้เรานะครับ
เอาถ้วยมาจะใส่หมูให้
เจ้าของร้านเข้ามาคุยหน่อย
โอ้โหอยู่ ยินดีกับค่าปรับที่โดนกันไปด้วยนะครับ
เอาถ้วยมา
สบายตัวกันดี กินก่อนกินก่อน
โอเค
เออ
งั้นหนูกินก่อนนะหนู
นี่ร้านตำนัวสนับสนุนค่าน้ำมันให้รถทุกคันเลยเนี่ย ไม่ธรรมดานี่ เพราะว่าเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวเขาจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละ แดกกลับแดกอะไรไปอิ่มแล้วเนี่ย ต้องย้ายนะต้องย้ายนะ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. Block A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 , block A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 , block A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 , block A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 . Block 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 block. Block A A just like that. Block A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 , block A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 , block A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 , block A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 , block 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 block. Block A A just like that. 3, 2.
สองสาม อึ๊บโถ่เอ้ย เฮ้ย เข้าอ่ะไม่เข้าอ่ะ ครั้งแรก ไม่เห็นเข้าเลยนะนี่กูทำอย่างนี้เลย ที่เข้าตลอด นอน อะไรที่เข้าเลยจังไอ้ท่าเลย อ่ะ3 4กระโดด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 ดิ
โอ้ยปวดหลัง
โคตรโหดอ่ะ
คือ
ทริปเนี้ย
ตอนนี้
รอบหน้า
ผมขึ้นมาจากสระน้ำแล้วนะครับ แล้วก็
แต่ติดคุก เสียตังค์
คืออธิบายไม่ถูก
เสียอะไรไปครบ ไม่เป็นไรมีความสุขยอด
ดูถูกเหยียดหยามผมเหลือเกินว่าผมนี่
ปีหน้า
นอน
เดี๋ยวยุคคลิปนะครับเดี๋ยวถูกหวยแล้ววันที่หนึ่งแค่คลิปเดียวพอแล้ว
เออ แล้วเนี่ย
อย่าถูกเยอะ
ดูถูกอะไรพี่
โอ้พี่อาร์ต อย่ามีนะโอ๊ยโอ๊ยอะไรก็โอ๊ย
ก็มันเจ็บ
มันไม่เจ็บเลยนะยังไม่เจ็บเลย
พี่น้องกินกับผมเนี่ยขายเนื้อเนี่ย
นี่ไงก็นี่ไงนี่เนื้อ
โอ้ยเฮ้ยแต่ว่าพอไปเล่นน้ำมาแล้วหน้าใสเลยว่ะ ไปเล่นน้ำในห้องน้ำมาหน้าใสแนวเลยว่ะ
นี่ได้ยินปัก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 
เนี่ย
ฟังแล้วแหวฟังแล้วหูแน่
กันเลย
ยังไงดังไง
โอ้ยได้ โอ้ยบอกว่า
มือเผลอไปโดนเนี่ยพอเดินปุ๊บ
เลยอ่ะ
เฮ้ยมึงทำไงนะกระต่ายหันหลังหันข้าง
กระต่ายสะกิดตัวผู้สะกิดตัวเมียตัวเมีย
โอ้ย
ไม่ เห็นหน้าเอาไปแบบไม่เห็น
โอ้ยเอาเนื้อหน่อยเนี่ยเอาเนื้อหน่อยพี่โรน
โอ้ย
ไม่งั้นอ่ะมันเน่าเร็ว
ไอ้เหี้ยนี่ชนโรงพยาบาลเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ผู้ป่วยในไอ้เหี้ย
ปล่อยใน
เย้ เย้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  เย้ เต้นไม่รักใครเลย ย่อไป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 เฮ้เฮ้